สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยลาวนะครับ สูตรแรกนะครับ ก็เอาเลขท้ายนะครับ มาคูณสองนะฮะ วันนี้ได้ สามสองหกนะครับแล้วก็เพิ่มแต้มสองครั้งนะครับ เป็นหกเจ็ดแปดเลขที่ออกคือหกสี่แปดศูนย์นะครับ ถูกหลักสิบนะครับ มางวดนี้นะครับ สองคูณศูนย์ ก็ได้ศูนย์นะฮะ แล้วก็มา เพิ่มแต้มอีกสองครั้งเป็นศูนย์หนึ่งสองนะเลขที่ออกคือสอง ห้าสองเก้านะครับ ถูกเลขสองนะครับ แล้วก็มา งวด ที่ผ่านมานี้นะครับ เลขท้ายนะครับ คือ เลขเก้านะคูณสองได้แปดนะครับ แล้วก็มาเพิ่มแต้มอีกสองครั้งเป็นแปดเก้าศูนย์นะ เลขที่ออกคือ แปดสองสามสามนะฮะ ถูกเลขแปดคือถูกหลักพันนะครับ มา งวดวันนี้นะครับ คือวันที่ สี่นะครับ เดือน เก้าใช่ไหม เลขท้ายของเราคือเลขสามนะคูณสองได้หกเพิ่มแต้มอีกสองครั้งได้หกเจ็ดแปดนะครับ สามเลขนี้ต้องมาสักตัวนะครับ อันนี้เป็นสูตรแรกนะฮะ สูตรที่สองเป็น สูตร เลขล็อกนะครับ วิธีคิดก็คือนำสามตัวท้ายมาบวกรวมกันแล้วก็มาเทียบเลขล็อกนะครับ เมื่อกี้ หวยงวดที่ผ่านมาเป็นเลข แปดสองสามสามนะ ก็คือเลขท้ายคือเลข สองสามสามนะครับสามบวกสามได้หกนะครับ แล้วก็มาบวกอีกสองนะฮะ ก็เป็น แปดนะครับ ก็มาเทียบล็อกตรงนี้นะครับ คือเจ็ดศูนย์หนึ่งนะ ต้องมาสักตัวนะภายในสามตัวนี้ ก็สถิติ งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว ก็จะถูกเลขแปดนะไปถูกหลักพัน เอ่อข้อสังเกตนะครับคือ เขาจะมา หลักที่ตรงกัน สองครั้งนะครับ งวดนี้ จะมาหลักสิบสองครั้งแล้วก็ ที่สี่กับห้านี่จะมา หลักร้อยนะ แล้ว งวดล่าสุดเขามาหลักพัน งวดนี้ เขาจะต้องมาหลักพันอีกรอบคือเจ็ดศูนย์หนึ่งจะต้องเป็น หลักพันนะครับ อ่าครับผมเราได้หลักพันแล้วนะ อืม แล้วก็มา คิด จัดชุดกันเลยนะครับ แล้วอ๋อลืมบอก ขออภัย มีสูตรนี้อีกหนึ่งสูตร ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ ไปย้อนหลังกันได้นะครับ สูตรนี้ถูกมาแล้ว หนึ่งสองสาม อืม มันก็ถูกถูกผิดผิดนะ อันนี้ งวดที่ผ่านมาล่าสุดถูกนะฮะ งวดก่อนนู้นผิด งวด สองงวด ต่อมาก็ถูกนะฮะแล้วก็ผิดแล้วก็ ถูกอีกสองหน นะครับ สังเกตได้ว่า งวดนี้จะต้องถูกอีกหนหนึ่ง แล้วต่อไปอาจจะผิดนะครับ วิธีคิดก็คือนำ ผลรวมของเลขทั้งสี่ตัวมา เป็นผลลัพธ์นะครับ แปดบวกสองได้ศูนย์ สามบวกสามได้หกก็ได้เลขหกตัวเดียวนะครับ ก็ เมื่อกี้ได้เลขเดียวตัวเดียวคือเลขหกนะครับเลขล็อกคือเจ็ดส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าจะเป็นหลักพันนะครับแล้วก็เลขท้ายคูณสองที่เมื่อกี้นำเสนอไปเป็นหกเจ็ดแปดต้องมาหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นเลขคู่ต่อนะครับ ก็คืองวดที่แล้วคือแปดสองสามสามนะครับ ก็เราก็จะไป ย้อนหลังนะย้อนหลัง ไปหลายงวดเลยประมาณสิบกว่างวดก็ จะมีเลขสามเจ็ดศูนย์แปดนะฮะที่ จะมาต่อ เลขของแปดสองสามสามนะ ก็ มันจะชนกันนะฮะ สี่ตัวคือ แปดชนสองสูตรนะ หกชนสองสูตรที่วงกลมไว้ เจ็ดสองสองชนสองสูตรที่วงกลมไว้ ศูนย์ชนสองสูตรที่วงกลมไว้ นะครับก็จะได้ หกเจ็ดศูนย์แปดนะครับ มาจะชุดสองตัวบนล่างฮะ ได้ หกเจ็ดหกแปดหกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแปดหกแปดศูนย์ ทั้งหมดสามสามสองหกสามเก้าสามสี่สิบสองสิบสองชุดบนล่าง นะครับไม่ต้องกลับเพราะกลับแล้ว โอเคแล้วเป็นเลขอ่าสี่ตัว สี่ตัวนะสี่ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับ เพราะกลับแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้ที่บอกว่าอ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งจะเป็นหลักพันเราก็ เจ็ดกับศูนย์นี้เราก็ลงมาเป็นหลักพันเลยที่เหลือจะเป็น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จะชุดได้ประมาณนี้นะอาจจะเป็นสี่ตัวตรงเลยนะ แต่ ถ้า อ่าหกเจ็ดศูนย์แปดนี้มาไม่ครบก็จะ ทีโตตรงนี้จะไม่ถูก อาจจะถูกแค่ สองตัวตรงนี้นะครับบนล่าง นะมันจะมีเลขเจ็ดหกแปดศูนย์ เจ็ดหกศูนย์แปด ศูนย์หกแปดเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปดหก เจ็ดศูนย์หกแปด เจ็ดแปดศูนย์หก เจ็ดแปดหกศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดหกศูนย์แปดหกเจ็ด ศูนย์เจ็ดแปดหก ศูนย์เจ็ดหกแปดนะครับ ก็ประจำวันที่นะฮะ ประจำวันที่สี่ เดือน เก้า ปีหกหก ลาวนะจ๊ะ คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ประเทศลาวครับผม อ่าแคปกันได้เลย โอเคครับขอบคุณที่รับชมจบ ส่วนพี่น้องประเทศลาวก็ขอให้โชคดีที่ได้มาดูคลิปนี้ สวัสดีครับ